ยิ่งส่งยิ่งเละ รัสเซียยำใหญ่ใส่ทหารนาโต้ส่งกลับเป็นปุ๋ยคาสมรภูมิดอนบาส 5 กุมภาพันธ์ 66 Blockdit World Update ได้รายงานว่าชาติตะวันตกที่รวมตัวกันลุมรัสเซียในสมรภูมิยูเครนนั้นได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากทั้งด้านการทหารและด้านเศรษฐกิจ เพราะตลอด 1 ปีที่ผ่านมานั้นรัสเซียจัดยำใหญ่ให้กับยูเครนและสมาชิกนาโต้แถมรัสเซียนั้นยังสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจแซงนำหน้าชาติยุโรปไปได้เรียบร้อยแล้วภายหลังกลุ่มนาโต้และพันธมิตร 40 ชาติพยายามรุมทำสงครามทางเศรษฐกิจ คว่ำบาตรและอาวุธสงครามกับรัสเซียชาติเดียวมาเกือบ 1 ปี โดยใช้ยูเครนเป็นสนามประลองกำลัง ผลปรากฏฝ่ายรุมชาติตะวันตกเละ สงครามเศรษฐกิจกลับตาลปัตรให้รัสเซียมีรายได้ส่งออกงอกงามเพิ่มพูนขึ้นไม่หยุดฉุดไม่อยู่ เพราะสินค้าโภคภัณฑ์ของรัสเซียส่วนใหญ่คือพลังงาน สินแร่ อาหาร คือความจำเป็นพื้นฐานต่อมนุษย์ ชาวเอเชีย แอฟริกา ตะวันออกกลาง มีความต้องการสูงมากกว่ายุโรปที่กำลังดิ่งหัวเศรษฐกิจจมลง ส่วนสงครามสมรภูมิรบ ชาติตะวันตกฝ่ายรุมยิ่งเละหนักดูไม่จืด พวกเขาว่างเว้นทำสงครามจริงๆมายาวนานกว่า 3 ทศวรรษ ทำแต่ซ้อมรบกันเอง จึงกลายเป็นหมูสนามจริงสิงสนามซ้อม ใช้นักรบกองกำลังผสม 2 แบบ โดยแบบแรกก็คือเอาชาวยูเครนมาฝึกสื่อ DW เยอรมัน รายงานว่าช่วงนี้มีทหารรับจ้างชาวยูเครนราว 70 นาย เดินทางไปที่เยอรมนี เพื่ออบรมเกี่ยวกับระบบป้องกันภัยทางอากาศมหาเทพแพทริออตระบบอาวุธวัตถุโบราณรุ่นคุณลุง มหาเทพราคาแพงชุดละราว 20,000 ล้านบาท ลูกจรวดราคาลูกละ 34 ล้านบาท โดยสหรัฐจะให้ยูเครนกู้ยืม 1 ชุด เยอรมนี 1 ชุด เนเธอร์แลนด์ 2 ชุด ผลิตโดยบริษัทเลทิออน สหรัฐ ใช้สำหรับการป้องกันทางอากาศในระดับความสูงปานกลางและสูง ใช้ระบบเก่ามาก นำทางด้วยช่องสัญญาณวิทยุร่วมกับสัญญาณเรดาร์ภาคพื้นดินที่สะท้อนจากเป้าหมาย สหรัฐอ้างว่าสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธทางอากาศที่ความสูงถึง 24.2 กิโลเมตร ระยะทาง 50-160 กิโลเมตร แต่ระบบอาวุธเทพนี้เคยสร้างผลงานที่ดังมาก คือมันม้วนกลับลงมาโจมตีอาคารในซาอุดิอาระเบีย พังยับ มีพลเรือนเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากผลที่เลื่องชื่อก็คือสกัดกั้นโดรนและขีปนาวุธจากนักรบฮูตีเยเมนแทบไม่ได้เลย จนโรงกลั่นน้ำมันซาอุเคยโดนถล่มพังไป 50% เมืองหลวงซาอุและ UAE ก็ปกป้องไม่ได้โดนจรวดกองทัพฮูตีเยเมนถล่มยับจนสหรัฐต้องขนอาวุธมหาเทพนี้หนีจ้าละวัน ผลงานล่าสุดก็คือหลับลึกในชายแดนโปแลนด์ปล่อยให้ยูเครนลูบคมยิงขีปนาวุธ S-300 จำนวน 2 ลูกถล่มลึกเข้าไปในดินแดนโปแลนด์เสียชีวิตและบาดเจ็บส่วนผลงานเชิงบวกอื่นในยุคปัจจุบันทั่วโลกยังไม่พบส่วนทหารรับจ้างชาวยูเครนอีกหลายชุดไปฝึกที่สหราชอาณาจักรใช้อุปกรณ์ครบครันของกองทัพอังกฤษแต่ปืนกลใช้ AK-74 หลักสูตร 21 วันโดยผู้ฝึกสอนจากทหารอังกฤษที่เคยลงสนามรบจริงในการสู้รบกับชาวบ้านในอิรักซีเรียอัฟกานิสถานผลงานการฝึกของทหารรับจ้างชาวยูเครนที่จบหลักสูตรมาจากอังกฤษก็คือส่วนใหญ่เป็นปุ๋ยและปลายปีก่อนจำนวน 22 นายยอมจำนนเป็นเชลยรัสเซียในเวลาแค่ 20 นาทีหลังเข้าสู่สมรภูมิจริงในภูมิภาคดอนบาสนักรบกองกำลังผสมแบบที่ 2 ก็คือทหารรับจ้างต่างชาติหนึ่งในนั้นคือชาวอังกฤษ พวกเขาล้วนเคยลงสนามรบในตะวันออกกลางและอัฟกานิสถานมาแล้วพอลงสนามรบในยูเครนพวกเขาก็จะใส่ชุดทหารยูเครนแต่อาร์มสังกัดอังกฤษ สิ่งที่พวกเขาต้องเจอก็คือการโจมตีด้วยปืนใหญ่จรวดหลายลำกล้องจรวดเทอร์โบบาริกของรัสเซียโจมตีมาทุกทิศทางในระยะไม่เกิน 40 กิโลเมตรจะยิงปืนสักนัดก็ไม่รู้จะยิงกับใครสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวก็คือคว้าพลั่วขุดดินขุดขุดแล้วก็ขุดเพื่อลงไปนอนซุกตัวในร่องคูสนามเพาะนั้นโผล่ขึ้นมายามใดก็ต้องนอนหลับฝันหวานอยู่ในร่องที่ขุดไปตลอดกาลที่นี่ไม่ใช่อิรักพวกเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลูกยาวล่าสุดสื่อ The Guardian ของอังกฤษรายงานว่าพีท รีดทหารรับจ้างชาวอเมริกันวัย 33 ปี ประวัติของเขาเป็นนาวิกโยธินมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในการสู้รบในอัฟกานิสถาน อิรัก ในแนวรบร่วมกับชาวเคิร์ดขโมยน้ำมันซีเรีย เยเมนและโปแลนด์ นักรบแรมโบ้รายนี้เดินทางมาถึงยูเครนในช่วงกลางเดือนมกราคม 66 ในฉากบังหน้าทางการแพทย์ เขาได้เข้าไปสู้รบกับนักรบวักเนอร์รัสเซียในเครื่องบดเนื้อเมืองบักมุตโดยเขามั่นใจมากนั่งอยู่ภายในรถยานเกราะบรรทุกทหารที่ผลิตจากชาตินาโต้คุยโวว่าเกราะแข็งและเป็นอาวุธดีๆมีขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านยานเกราะรัสเซียโจมตีใส่ยานเกราะเทพกระแทกใส่อย่างจังเกิดระเบิดรุนแรงยานเกราะเทพพังยับไฟลุกท่วมเขาถูกปลดเกษียณจากชายผิวขาวกลายเป็นชายสีผิวคล้ำดำเป็นตอตะโกทันทีพร้อมกับทหารรับจ้างนักรบมหาเทพอีกหลายชาติโดยไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่าอาวุธนั้นยิงมาจากที่ใด ในแนวหน้านั้นสิ่งที่นักรบกองกำลังผสมนาโต้ต้องเผชิญไม่ใช่แค่ทหารรับจ้างวักเนอร์รัสเซียเท่านั้น วันดีคืนดีพวกเขาก็จะได้เจอหน่วยพลร่มและนาวิกโยธินที่เป็นทหารอาชีพประจำการกองทัพรัสเซียปิดล้อมโจมตีผลออกมาคงจะออกมาไม่ดีแน่นาโต้ส่งนักรบและอาวุธมหาเทพทีมเยือนไปเยอะๆกองทัพรัสเซียทีมเจ้าถิ่นเตรียมลูกยาวไว้ต้อนรับบริการปลดเกษียณให้
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663